ยินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ เอลิเซ่และผู้ปกครองนั้นมาเที่ยวอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ บรรยากาศที่โรงแรมเอลิเซ่ถ่ายทำตั้งแต่เช้า ให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศของโรงแรมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเอลิเซ่พาเพื่อนๆไปชมวิวทิวทัศน์ของอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนเอลิเซ่และผู้ปกครองมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ
Good morning เพื่อนๆ ตื่นสายเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี บรรยากาศตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ต้องตื่นแล้วค่ะ เพราะว่าต้องไปทาน breakfast ตอนเช้า ก่อน 10 โมง ข้างห้องคงจะไปทานกันหมดแล้วค่ะ อากาศดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเอลิเซ่อาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยวจะไปทาน breakfast กันนะคะ Coffee
Cappuccino.
คาปูชิโน่ อันเดี๋ยวมีให้เลือกนะคะเพื่อนๆเครื่องทันสมัยมากค่ะ Take cappuccino
Yes.
And more cappuccino also เพื่อนๆยำสับปะรด ตักไปเลย ต้องใส่ถุงมือนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้ทุกอย่างมาเรียบร้อย ชายหาดภายในโรงแรมนะคะเพื่อนๆ เอลิเซ่ทานอาหารกลางวันเสร็จไม่ใช่สิ อาหาร breakfast เสร็จตอนเช้าก็ เดินเก็บรูปให้เพื่อนๆชมกันนะคะ อันนี้จะเป็นชายหาดที่อยู่ติดกับ โรงแรมนะคะ โรงแรมป่าตองรีสอร์ทจังหวัดกระบี่นะคะ อันนี้คือเป็นชายหาด ส่วนตัวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ชายหาดส่วนตัว นะคะ อันนี้คือโซนห้องอาหาร ผู้ปกครองนั้นไปนอนรอเอลิเซ่ที่เตียงผ้าใบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ บาร์ของโซนโรงแรมยังปิดอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปิดใช้บริการ แต่ก็ ใหญ่อยู่ เราไปหาผู้ปกครองกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะหน้าหาดค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ลูกค้ายังน้อยอยู่ แต่สอบถามแล้วก็ประมาณ100 กว่าท่านนะคะ ที่พักอาศัยอยู่ อันนี้ก็จะเป็นห้องวิลล่า ที่ reception เสนอให้เอลิเซ่นะคะ ราคาคืนละ 4,500 บาทนะคะ ตอนนี้มีสระว่ายน้ำส่วนตัวใน วิลล่าด้วย แล้วก็ติดทะเล เรือหางยาว เดี๋ยวไปหาผู้ปกครองกันดีกว่าค่ะ อยู่ไหนเนาะ เจอแล้วค่ะ มังงะมัว ว่าแล้ว ว่าแล้ว action ใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆให้เอลิเซ่ถ่ายรูปให้แต่เอลิเซ่นี่หาคนถ่ายไม่ได้เลย ดูสิคะบรรยากาศดีดี yes สวยมากเลยบรรยากาศดีมาก <laughs> นั่งเปลชิงช้ากันสองคน เดี๋ยวเราจะกลับกันเข้าห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนนั้น เดี๋ยวเอลิเซ่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ น่าจะเป็น หน้าหาดอ่าวนางนะคะ หรือว่าเราจะเที่ยวแถวๆนี้กันก่อนยังไม่แน่ใจนะคะ ทานอาหารกันเพิ่งเสร็จ แต่จะบอกว่า โรงแรมนี้หมอนโอเคค่ะเพื่อนๆ หลับสบายมาก หมอนที่นอนผ้าปูอะไรทุกอย่างคือสวยงามสะอาดมากเลยนะคะ มีข้อเปรียบเทียบค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเอลิเซ่จะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ เราไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ Where? Okay. Oh. Close like yes, yeah, 35 กลับห้องกันค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปอ่าวนางกันนะคะเพื่อนๆวิ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ เดินชมกันนะคะว่า อ่าวนางนั้น สวยงามไหม อันนี้ผู้ปกครองชี้ให้ดูนะคะว่าสวยงามจะถ่ายไว้ให้ท่านนะคะ โอเค ร้านค้ายังปิดอยู่นะคะเพื่อนๆ เปิดยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ อ๋อ เจอร้านอาหารแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินชมกันสักพักหนึ่งแล้วเราจะหาร้านอาหารเด็ดๆทานกัน แต่ผู้ปกครองก็แวะแล้วนะคะ I already don't know. สวัสดีค่ะ Thai food?
Yes.
Samosa easy?
Later.
You got no so long วะ
No, after.
คุณค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์มาซี ยังปิดอยู่นะคะ ร้านอาหารบางร้านยังไม่ได้ปรับปรุงเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีบ้างที่ เปิดบ้างแล้ว อันนี้ ร้านขายยา ฟาร์มาซี ตกแต่งได้สวยมากโอเค ผู้ปกครองอย่าซื้อหมวกนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาหมวกมาให้ท่านนะคะ เราจะต้องซื้อหมวกให้ท่านสักใบ ร้อนอยู่นะคะ วันนี้อากาศดีอยู่ ร้านขายของฝากเสื้อผ้าวิ อะไร เดี๋ยวไปเลือกหมวกให้กับผู้ปกครองก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทริปก่อนที่เอลิเซ่พามาดูยายสานะคะ ผู้ปกครองได้หมวกแล้วค่ะ วี สวยงาม Yes ทะเลหาดอ่าวนางนะคะ กันต่อค่ะ ว้าวว้าวว้าว เสียงคลื่น ร้านเปิดเยอะอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าวนางจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเยอะนะคะเพื่อนๆ ชาวไทยมาพักเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัวค่ะ สังเกตได้ว่าร้านค้าจะเปิดรองรับลูกค้าตั้งแต่ช่วงโควิดก็เปิดมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มทยอยเปิดกันมานะคะ โซนนี้เป็นโซนที่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมาเดินกันเยอะอยู่นะคะ มีเรือหางยาวจอดไว้รอนักท่องเที่ยวที่จะเหมาไปตามเกาะต่างๆนะคะ ไม่แน่ว่าเอลิเซ่กับผู้ปกครองจะ ไปไหนกันหรือเปล่า เดี๋ยวรอเย็นๆก่อนนะคะว่าอยากไปเที่ยวไหนกันบ้างกับเรือ นะคะ โอเค ก่อนละวะ มีนักท่องเที่ยวลงเรือไปนะคะ น่าจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวอะไรกัน โอเค ไปหาร้านอาหารก่อนค่ะเพื่อนๆหิวแล้ว Signature ชาวประมง ดึงปลานะคะ เป็น Signature
รู้ว่าจะโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เอลิเซ่และผู้ปกครองนั้นไปเที่ยวข้างนอกกันมานะคะ แล้วก็ไปทานอาหารกันมากลับมาน้ำรั่วที่นอนนะคะเพื่อนๆ น้ำรั่วนะคะ แล้วก็แจ้งน้องพนักงาน หน้าฝนนะคะ เปลี่ยนห้องให้ค่ะ เป็นห้อง connect เต้นเต้นเต้นเอลิเซ่อลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ คืนที่2ได้นอน2ห้องนะคะ2เตียงนะคะ แล้วก็ ใหญ่โตอยู่เหมือนกันนะคะ2ห้องรวมกัน ห้องน้ำที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> มันจะโชคดีหรือว่าจะโชคร้ายไม่รู้เหมือนกันนะคะ ผู้ปกครองมานอนอ่านหนังสือ ส่วนห้องนี้ คืนนี้เรา2คนแยกห้องกันค่ะเพื่อนๆ ผู้ปกครองนอนห้องเล็กเอลิเซ่นอน ห้องใหญ่ที่มีน้ำเต็มหมดเลย เสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าเพ่นพ่านไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้เช็คเอาท์แล้วแต่ว่าเจอแจ็คพอตของเอลิเซ่นะคะ ซื้อหวยกันได้นะคะเพื่อนๆ L35 นะคะ แจ็คพอต L35 นะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เอลิเซ่ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมและก็ให้กำลังใจกับเอลิเซ่นะคะ ทริปนี้เอลิเซ่นำเสนอเพื่อนๆมาเที่ยวอ่าวนางจังหวัดกระบี่กันนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเอลิเซ่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆนั้นจะชอบในการนำเสนอในการทำคลิปวิดีโอของเอลิเซ่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอลิเซ่ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ